สวัสดีนะครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ถึงหมายแล้วนะ ไป หาเพื่อนเดินเข้าหมายครับ ก็กลับมาบริเวณอ่างเก็บน้ำ ห้วยผาก หมายเดิมกับเอ่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ แต่ไม่ใช่จุดเดิมครับ เนี่ยนะดูครับ บริเวณรอบๆอ่างเก็บน้ำครับ ด้านนู้นครับ เป็นเอ่อบริเวณอ่างเก็บน้ำครับ ไปเข้าหมายกัน อยู่ด้านมุมสูงนี่เห็นสวยหมดเลยครับ สวยทุกจุด ไปลุยลุย วันนี้ก็ เหยื่อจะค่าย Fishing Easy ครับ GEN-X ลองดูก่อนแล้วนะครับ มันมีชะโดเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจอ เหลี่ยมดีๆตีชะโดเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ มาหน้าเดี๋ยวขออนุญาตเดินสำรวจหมายหาจุดยืนกัน แล้วเดี๋ยวเราไปสโลกัน โอ้โห ไม่น่าจะใช่ปลาช่อนแล้วน่าจะเป็นชะโดแหละ แต่มันค่อนข้างรกเหลี่ยมนี้ครับ มีว่างเวิ้งอยู่ไปเดี๋ยวเราไปสโลกัน ดูซิว่า จะมีปลาช่อนให้เราเล่นหรือเปล่า ไม้แรกสำคัญเสมอ แต่แดดแรงมากกว่านี้ ในขณะที่ทำงานไปทั้งอาทิตย์ ครึ้มทุกวันเลย พอออกหมายเท่านั้นแหละ แดดบอกว่ายินดีต้อนรับ action action เร้าปลาจัด นะดันมาด้วยนะนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าปลาช่อนหรือว่าปลาชะโด ดันมาขนาดนั้น อืมยังดันอยู่เลย ช่อนหรือชะโดช่อนหรือชะโด เดี๋ยวถ้ากัดก็น่าจะรู้ครับ ขอดูอย่างนี้นะ แล้วคือใจจริงผมต้องการแค่มาตกปลาช่อนครับผมไม่ได้ ถักสายหน้ามาหรือว่าเปลี่ยนสายหน้าเป็นเบอร์ใหญ่ครับสายหน้าก็สี่สิบปอนด์ครับ มันกัดไม่น่าจะเอาอยู่ครับ แต่เหยื่อเล่นชะโดมีอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน โดนพุ่งมานะ ผมว่ามัน มันเหมือนปลาชะโดอ่ะ ดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกสัก ไม้สองไม้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเหยื่อ นั่นนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนมาใช้เป็นแจ็คมันบ้าครับ แต่ก็ต้องไปวัดกันอีกทีนะใส่หน้าผมสี่สิบปอนด์ ดูว่าถ้ามันกัดโดนจะเอาอยู่หรือเปล่าครับมาแล้วนะเปลี่ยนเหยื่อเรียบร้อยครับ แบ็คมันบ้า ดูสิ ว่าใช่มันหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ใช้ GEN-X โห พุ่งใส่พุ่งใส่ แต่ไม่ยอมกัด ถ้ามันกัดแล้วก็ไปดูกันอีกทีนะครับ ว่าจะกรึบไหมครับ ไม่โดน ไม่โดน ชะโดจริงๆครับนะ ยังกัดไม่โดน ไอตัวนี้เราที่พุ่งใส่พุ่งใส่ครับ เอ้าเขาเหลี่ยมแล้วทีเนี้ย ไปค้างไอ้ดิ ตอนให้ตอนนั้นเอาไปทำอะไรเนี่ย มาแล้วนะกลับสู่ปัจจุบันงานประจำของเราดีกว่า ปลาชะโดไม่น่าใช่แค่ทางของผมครับนะ <laughs> ตีปลาช่อนดีกว่าก็ไอจุดที่ตีปลาชะโดครับ อยู่ห่างจากจุดนี้ประมาณสัก สามที่ร้อยเมตรครับด้านหน้าเลยครับ บริเวณอ่างเก็บน้ำ ห้วยผาก ตรงนี้เป็นอำเภอท่ายางครับนะถ้านะท่านไหนสนใจปลาชะโดครับเรียนเชิญเลยครับ อำเภอท่ายางครับเอ่อตำบลกัดหลวงครับเพชรบุรีครับนะไปหาปลาช่อนดีกว่า น่าจะเป็นงานถนัดของเรา มีแดดไม่ว่ามีลมอีกต่างหาก ดันมาแล้วจ้า จมูกจะชนเหยื่ออยู่แล้ว ตรงนี้ปลาเยอะจริงครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ไปสองตัว ติดติดกันเลย วันนี้มาตีไม่กี่ไม้มีอาการแล้ว ดูผมดันตาม นี่แน่ดูผมดันตาม นี่แน่ ดูผมดันตาม นี่แน่ ดูผมดันตาม นี่แน่ ดันตามอย่าไปเล่นดังไอ้น้อง โหดันเหมือนตัวใหญ่ แต้มแรกอือหือนะนะดูมันกัดเข้าไป ปลาช่อน short body ดูมันกินเข้าไปดิ นะนะเห็นเหยื่อไหม ไม่เห็นใช่ไหมครับนะนะมาผมให้ดู จะเอ๋ GEN-X ครับ สามจุดสอง เซนครับ จังหวะกัดแล้วลดคันนิดเดียวครับดูดิลงคอไปเลยนะ มาแต้มแรกมาแล้วครับนะนะหลังจากที่ไปหมกมุ่นกับชะโดอยู่ชะโดกัดทีเดียวครับหายเงียบ โอเคครับ GEN-X ครับนะฮะดูสายปลาปลาเกลือแต่ตัวมันสมบูรณ์นะครับเนี่ย อ้วนๆ GEN-X ครับจากค่าย fishing Easy อืม โอ้โหนึกว่ากัดไม่โดน เป็นห่างมันไปทางนู้น จะตีถึงไหมเนี่ย กระชากคันนวบเลย บอกเลยครับว่าแดดร้อนมาก นี่อุ้ย โอ้โห มันยังกัดไม่โดนทีเนี้ย ไอ้จังหวะวัดนี่คือผักบุ้ง โอ้ยนะ หมายนี้มีปลา เป็นพวกน้ำหลงครับจากอ่างเก็บน้ำ อืม ทีนี้โดน อืม ทีนี้โดน โอ้ยโอ้โหโอ้ไม่หลุดไม่หลุดนึกว่าหลุด ไม่น่าจะใช่ตัวนี้ครับ ตัวก่อนหน้านี้กัดแล้ว ใหญ่กว่านี้ วัดเข้าผักบุ้งไปทีนึง มาแต้มที่สอง โอ้ยตัวสวยๆที่ตัวมันสวยๆนี่คือผมลุ้นครับว่ามันจะผอมหรือเปล่า นี่ครับ GEN-X ตัวเดิมเนี่ยมันอยู่บริเวณเดียวกับที่ผมตก จุดแรกแล้วก็หลายๆจุดก่อนหน้านี้ครับคือมันเป็นบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยผากครับก่อนเนี่ยครับถ้าช่วงหน้าน้ำจริงก็ท่วมหมดครับ น้ำจากอ่างเก็บน้ำแบบล้นเข้ามามันก็จะมีบ่อพื้นที่ต่ำๆแบบนี้ครับ ปลามันก็มาตอนช่วงน้ำท่วมแล้วครับนี่ครับนะ GEN-X สีเขียวตัวเดิม ปลาขึ้นเยอะมากเลย โอเคครับนะ GEN-X ครับ ไม้เดียวไม้เดียว ปลาใหม่นี่ไม่ได้มีตัวใหญ่ๆบ้างเหรอวะเนี่ย ผมคิดแต่ตัวนี้ก็ถือว่าไซส์ดีนะเนี่ย ไซส์ดีที่สุด สำหรับวันนี้ นี่นะฮะเฮ้ย เฮ้ย ติดหญ้า มามาขึ้นมาคุยกันก่อน ผมคำเลย ล็อกมันไว้ก่อน ไม้เดียวเลยครับขยับมาใหม่นี้ ตอนมาถึง ฝนตกนิดหน่อย ตอนนี้ฝนหยุดแล้วครับ มาอีกหนึ่งแต้ม เดี๋ยวนี้หาปลาค่อนข้างยากเลยครับ แต่แต้มนี้ก็ถือว่า เจ๋งแล้วครับ น้ำมาดูตัวปลากัน ก่อนหน้านี้สองแต้มใช้เป็นสีเขียว GEN-X นี่เปลี่ยนมาใช้เป็นสี ส้มเขียวหวาน นี่ครับนะนะ ตัวสวยๆนี่ครับ เกาะเพดานบนครับสองตะขอ เหยื่อตัวนี้วัดปลาติดง่ายมากแล้วนะนะนะลองไปหามาใช้ดูครับ GEN-X ครับ สามจุดสอง เซนครับน้ำหนัก หกจุดห้า กรัม แจ่มๆเลยครับนี่ครับนะนะ พุงเป่งเลยโอเคครับไปดูกันต่อครับ GEN-X ครับ แจ่มแมว ขยับมาจากร่องเมื่อสักครู่นะครับขยับมาถึงร่องนี้ก็ เจอของดีเลย ปลาคลอกดูว่ามันกัดหรือเปล่าครับ แต่ถ้ามันกัดดูว่าไซส์ไหนเดี๋ยวค่อยปล่อยมันไปครับถ้ามันกัดนะครับ ผมไม่ได้อยากได้ปลาคอก พอเห็นคอกทีก็เซ็งแหละ โอ้ย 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 นั่นนะโอ้โห ไม้เดียว ตีลังกากัดเลย ดุจริงอันนี้ดุจริง ยอมใจมัน โอ้โห ถ้ามันอ้วนๆนะเนี่ย เป็นโล แต่มันผอม ไอ้น้องเราขอโทษที ไม่รู้ว่านายจะดุขนาดนี้ค่อยๆมันดีกว่า ตีไปมันกัดเลยทีนี้รู้แล้ว ถ้าตัวอื่นกัดไม่ใช่คอกแล้วครับ ไม่ใช่ปลาที่เป็นแม่คอกแล้วตัวนี้ชัดเจน มานาดูดิ นี่ครับโอ้ยผอมเพรียว ดู นี่ถ้ามันตัวสมบูรณ์สมบูรณ์นะเป็นโลครับ GEN-X ครับ ตีลังกากัดเลยมานะเดี๋ยวปลดแล้วรีบปล่อยมันไปเนี่ยคอกมันอยู่เนี่ยนะเห็น ฟองขึ้นไหม ให้มันกลับไปเฝ้าคอกมันต่อ คืออย่างนี้มันก็ดีครับ มันจะได้มีประสบการณ์ครับ เผื่อ อุ้ย กัดนิ้ว เผื่อรอบหน้า มันเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก มันก็จะไม่มันก็จะไม่ค่อยกัดแล้วครับมันมีความเข็ดความระแวงครับ โอเค ผมปล่อยโอ้ยเดี๋ยวผมปล่อยตรงนี้แหละ เนี่ยนะย้อนแสงปะ โหตัวโคตรยาวอะ ดาบเชียว คืนนี้คลอดมาเสร็จนี่ไม่กินอะไรเลยใช่ไหมจะกินเหยื่อปลอมอย่างเดียวเลย <laughs> GEN-X สีส้มเขียวหวานครับ ดีเลยมันรีบกัด ผมจะได้ งัดปลาตัวอื่นครับ โอเคเดี๋ยวปล่อยมันไปตรงนี้แหละ ค่อยๆมันลงไปโอ้มันกลับหาไปหาลูกไม่ได้ครับนะนั่นนะ กลางร่อง ฟองฟอด ขอโทษด้วย ลองดูเฉยๆแต่ดุจริง ไป ไปละ